สวัสดีครับอยู่กับออมสินออนทัวร์คลิปพี่น้องอยู่กับ PC ห้าหก แกไปสุดแล้วได้รอบเมื่อกี้แกมันกลับคืนมาใหม่นี่ มาหนาสองบัดนี้หนาแรกไปสุดแล้ว <coughs> อยู่กับ เอ็น พี อาร์ ร้อยยี่สิบ คันเก่าละ ทีมงานนี่มีรถรวมแลนอยู่สองคัน เอาหลายก็หันไว้แลนว่าตักบ่ทัน รถน้อยเนาะ แล้วก็แกก็ นั่งอยู่นี่ได้หลายเที่ยวได้ผมลืมนับ หลายเที่ยวนี่ ไปเรื่อยๆของแกนั่นละ ตักได้เบิดมือคือกันเลยพี่น้องเอ้ย สิได้สิได้น้อยได้หลายเท่านั้นล่ะ ตักเบิดมืออยู่แต่หังสิได้บ่หลายทอรถใหญ่รถใหญ่ก็ กีมันใหญ่เนาะมันก็ดึกเอาดึกเอารถแล้ว สี่อันห้าอันออกพืชรถแล้ว รถน้อยก็ได้ยาวใส่หลายแน่ ดินไปแต่แข็งไปแต่ในเครื่องจกขึ้นมานี่ยังบ่แตกนะขนาดอันนี่ ปานขี้หินจกขึ้นมาเป็นก้อนเบ้อไปขี้คือเก่าอยู่ เห็นมาแล้ว เจ้าล็อกกี้ เจ้าล็อกกี้สีม่วง ตูดลงมาพี่ดูขันเก่งตูดลงข้างใต้ด้วยตูดลงมาด้วย กล้าลงมาบ่ลอยไงบ่ค่าดอกลงมาหน่อยเบิ่งแน่ อ๋อ เบิ่งแมคโครหน่อยตัวเฮา ทางแถวนี้บ่โหดสิไปหาไทย มองทางโหดๆให้เบิ่งอยู่บ่เห็นนานี่ทางบ่โหดดอกมันตรงช่วง ก่อนสิลงนานี่เออคืออยู่ฝนฝนเริ่มมานั่น ดินเริ่มหายากๆนี่ เดี๋ยวนี้ดินแห้งเบิดแล้ว เฮ็ดแห้งบ่แห้งแล้วเฮ็ดหว่านข้าวจนนั่นบ่ได้กินข้าวเลยอยู่นี่ เพิ่นหว่านข้าวได้นี่แต่ว่าบ่มีฮอดต่อเฟือง บ่ได้ลอกมันอีก แต่ขนาดลอกแล้วแล้วจังสูงๆคือเก่าอยู่ ผมว่าสงสัยปีหน้าได้มาลอกอีก แต่ว่าฮอดดินเหลืองอะเด้ ไปขึ้นรถแล้วไป พ่อไป บ่พออีกอืม อืม บ่พอใจไปเลยไปบัดนี้ บ่ต้องย้านลมแล่นขนาดแล่นไปหัวโป่งดองๆไปเนาะเต้นไปคือกบนี่ มาไปมาพี่ล็อก เออตักใส่ล็อกกี้คันนี้สิจักนาทีพี่น้องเบิ่ง จับเวลาผมสิจับเวลาเบิ่งจักนาที แล้วสิจักตักสิลองนับเบิ่ง ว่าถ่ายหลายคลิปบ่ได้นับว่าจักตัก ดินคือสิแข็งว่ะ ขนาดเป็นยกดินนี่ มาถอยไปลูกพี่ อ่าหนึ่ง หนึ่งโปแรก ดินไหมมันเป็นตะแกนครับแต่ว่า อันนี้ว่าเต็มโปเด้อนี่ สอง สองพัว เพื่อนกูกี้หรือเอื้อนพัว อันนี้มันที่น้อยปานนี่ สาม ตัวหันเร็วๆจกเร็วๆกว่านี้เนี่ยนะเฮ็ดให้มันตื้อจัดกว่านี้ปืดปัดกว่านี้ เออสามเลยเนาะ สี่ อืม วู้ วู้เสียงเสียงหันมันเสียงหันก็ได้ บ่ได้เข้ามือให้ได้จักสองปีก่อนคือว่านั่นบ่อันนี้เขาก็เล่น เล่นมาปีแรกพี่น้องเขาก็ได้ประมาณจัก สามเดือนสี่เดือนนี่ล่ะรถแมคโครคันนี้เขาเจ้ามาอยู่นำเขาเจ้าเอามา คนขับก็สิ คนขับก็สิมือเก่าอยู่นั่นล่ะ แต่ว่าสิบ่ได้เข้ามือปานใดนะ สี่แล้วบ่สี่สี่หรือห้า มันเป็นตัวคัน คันเว้าไปแนวใหม่เพิ่นลืมไปเอาเดาๆเด้อห้าเด้อพี่น้องเด้อ อ่านี่ล่ะ ห้าแล้วเด้อ ตักตามันก็ลืมตัวเนาะ เอาหก อืม หกตักเขาก็ได้เขาก็ได้เขาก็ได้ อย่างเก่งก็สิบังเครื่องกับบ้ามืด เนี่ยเราก็เฮ็ดซ่าให้ หกเลยเนาะ หกหกหรือหกหรือผู้ใดเนี่ย อย่าเฝ้าโทรมาถ่ายคลิปอยู่อย่าเฝ้าโทรมาบ่ได้รับดอก เดี๋ยวถ้าปิดคลิปแล้วสิโทรกลับดอก เจ็ด โทรศัพท์ก็โทรมาดีๆยามข้อยถ่ายคลิป แปด แปดแล้วเด้อ เก้า เก้าแล้วเนี่ย สิบ สิบแล้ว อืม สิบเอ็ด อืม เฮ็ดแล้วบ่ อ่าสิบสอง เนี่ยบาดเว้ยก็เว้ยซ่าซ่า ใจสิขาดน้ำ สองแล้วเด้อ สิบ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 สาม สามแล้ว สิบสิบ สิบสิบสี่ สิบสี่ สิบสิบ สิบสิบสิบห้า ห้าแล้ว เป็นยี่สิบตักพอดีพี่ ใส่ปวดใส่เหลียดหรือใส่ลายเถอะ ห้า สิบหก ทั้งดากไปเต็มอยู่ หกแล้ว สิบเจ็ด ยังบ่พออีก เจ็ด สิบแปด พอไปบัดนี้ ไปสิบแปดตักโอ้ย แต่มันรถอันแมคโครใหญ่นี่ใส่สิบแปดตักป่านนี้สงสัยสิมันหักครึ่งแล้วว่ารถนี่ แม่นบ่พี่น้องคันมัน บ่ว่าตั้งแต่สองร้อยตั้งแต่ร้อยยี่นี่คันใส่ฮอด สิบห้าตักนี่รถผมว่าไปบ่เป็นดอก อันนี้อันนี้ พี ซี ห้าหกนี่นำไปสิบแปดตักเนาะ สิบแปดตักถือว่าประมาณ ประมาณใน หกนาทีต่อคัน หกนาทีต่อคันหนึ่งหกนาทียังเต็มคันหนึ่ง แล้วคลิปนี้จบเพียงแค่นี้แล้วพี่น้องเด้อ คลิปเง่าคือกันละ สองคัน ตักใส่รถสองคันปาเข้าไป สิบเอ็ดสิบสองนาที ได้การพอแล้วอยู่ ชอบกดไลค์ใช่กดแชร์ได้เด้อพี่น้องเด้อขอบคุณครับที่เข้ามารับชม คลิปหน้าพอกันไหมคลิปนี้สวัสดีครับ